เป็นสัปทนอีกคันที่ดูแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครดี พี่อู๋ขอเรียกสัปทนโบราณคันนี้ว่าเป็นสีทูโทนละกันนะ ถามว่าเป็นความคิดของพี่อู๋เหรอ สารภาพตามตรงเลยค่ะว่าไม่ใช่ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณลูกค้าล้วนๆเลยค่ะ ประมาณว่าพี่ครับมีสัปทนแบบไหนพอดีผมจะบวชผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย หลังจากเลือกแบบแล้วน้องเขาก็บอกพี่ครับเอาแบบนี้แต่ขอหลังคาสัปทนเป็นสีขาวนะคะเอาผู้ห้อยสีทองแต่ไม่ต้องมีระบายแล้วผ้ารองใต้ยอดอะผมอยากได้เป็นสีน้ำเงินจะได้เข้ากับเสื้อนาคที่ผมเตรียมไว้พี่ว่าสีที่ผมเลือกเนี่ยเข้ากันไหมครับ ขออนุญาตเงียบหายไป3 วิเดี๋ยวพี่อู๋ขอจินตนาการแป๊บหนึ่งนะคะสัปทนสีขาวผ้ารองยอดสีน้ำเงินมีลูกไม้สีทองเป็นตัวประสานโครงและด้ามสัปทนสีทองยอดสัปทนปิดทองเคได้ค่ะสีเข้ากันออกมาสวยเชื่อพี่ถามว่าเคยทำแบบนี้ไหมก็ยังไม่เคยค่ะแต่ก็พอจะนึกภาพออกโชคดีตรงที่น้องเขาสั่งให้เปลี่ยนสีด้ามและโครงสัปทนรวมถึงยอดสัปทนให้เข้าสีกันบอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่ดูลงตัวมากระหว่างที่ทำเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นก็ภาพที่เคยจินตนาการไว้ในหัวค่อยๆปรากฏออกมาเป็นของจริงถ้าให้คำจำกัดความของสัปทนคันนี้พี่อู๋ว่าเป็นสัปทนที่เรียบหรูแล้วก็ดูแพงแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าสัปทนคันนี้เป็นไงบ้างคะคอมเมนต์ติชมกันได้นะ